ถ้างูเข้าบ้านนะกับก้องห้วยไร่นะตีก้องห้วยไร่ก่อน
โอ้โฮ เปิดตัวอลังการ โอ้โฮ ดูดิโอ้โฮ
เปิดตัวอลังการแต่เปิดกล้องไม่เป็นแต่กล้องเปิดไม่เป็น ไม่รู้ผมใส่แว่นทำไมเหมือนกัน
ทำไม
กลัวไม่เท่ เออ ใช่
เพลงว่าสั้นมันก็เลยถูกคลอดออกมา
เขียนไปจะจบแล้วผมอยากให้มันเข้าถึงวันนี้ผมก็ต้องพึ่งอาจารย์ใหญ่ผมก้องห้วยไร่เขาก็หายไปประมาณไม่เกิน2นาทีกลับมาเต็มไปหมดเลยทั้งของใหญ่อะไรว่าวไวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยระดับ100
อืมๆ เฮ้ย
ล้าน500 ล้านเขาก็ทำมาแล้วเราจะไปค้านเขาลงได้ยังไงอ่ะ ก็ต้องตามอาจารย์เรา อาจจะเป็นรถก็ได้
ใจใหญ่เหรอครับพี่สิงโต
อาจจะเป็นรถอาจจะเป็นหัวใจผมไม่รู้นะว่าก้องห้วยไร่เขาหมายถึงอะไร
แล้วทำไมท่าเต้นมันถึงต้องยกสะโพกครับ มันต้องยกอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้ครูอู๋เขาตีความยังไงเหมือนกันเข้าเกียร์รถอยู่ รถใหญ่แต่กำลังเข้าเกียร์ งานศิลปะครับพี่เจริญ
ทำไมที่สุดของนักร้องอีสานถึงไม่ได้มามีส่วนร่วมใน MV พี่เลยครับ
ไม่ยินดีไม่ยินดีให้มาร่วม ถ้าเกิดเขามาเมื่อไหร่นะถ้าของใหญ่ผมจะ drop ทันทีเพราะเขามีของที่ใหญ่กว่านั้น ถ้าตั้งงูเข้าบ้านนะกับก้องห้วยไร่นะตีก้องห้วยไร่ก่อน